เมื่อสักระยะที่ผ่านมานะคะ เพื่อนๆหลายคนคงจะเคยเห็นเขาแชร์กันถึงน้ำปลาพริกค่ะ ว่ามันมีวันนี้ป้าออก็จะมาบอกสูตรของป้าออโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งป้าออคิดว่ามันก็อร่อยในสไตล์ของป้าออนะคะ ก็คือน้ำปลาพริกอะค่ะ แต่จริงๆเราสามารถทำน้ำปลาพริกให้อร่อยได้ เป็นเมนูเลิศบนโต๊ะอาหารได้ป้าออทำอย่างนี้ค่ะ ก็คือป้าออใช้น้ำปลาที่เรามีในครัวค่ะน้ำปลาอะไรก็ได้ แล้วก็เอาซอยหอมใส่ พริกขี้หนูทีนี้การซอยพริกขี้หนูเนี่ยบางทีป้าออเห็นมันหนามากนะแบบหั่นแบบหยาบๆค่ะ เราให้ละเอียดสักนิดนึงนะคะ แล้วที่พิเศษเด็ดนั่นก็คือป้าออใส่สิ่งนี้ค่ะใบมะกรูดนะคะ
ค่ะตัวนี้ค่ะใบมะกรูดอ่อนเด็ดจากต้นเมื่อกี้เด็ดมาจากต้นเมื่อกี้ที่จะใส่น้ำปลาพริก
ใบมะกรูดอ่อนค่ะใบมะกรูดอ่อนนะคะซอยลงไปทำให้น้ำปลาพริกหอมแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายสักนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องมีสามรสมีรสเปรี้ยว
สุดยอดมากเลยค่ะสุดยอดมากเลยอร่อยลองทำดูนะคะ
นะคะมะนาวนะคะใส่มะนาวมะนาวใส่น้ำตาลทรายนิดนึงแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ชิมให้มีรสเปรี้ยวรสออกน้ำปลาแล้วก็รสหวานนะคะ จะอร่อยมากค่ะ นี่คือน้ำปลาพริกของป้าออจะมีรูปร่างแบบนี้นะคะสอนใส่เยอะๆใส่เยอะๆเลยอร่อยมากเลยนะคะค่ะหอมนะคะหอมแล้วก็ทำให้เราเจริญอาหารด้วยนะคะ ลองทำดูนะคะน้ำปลาพริกสูตรป้าออจ้า